สวัสดีครับพบกับพงษ์ JO2 Official นะครับ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสะพานพระรามแปด ครับเพื่อชมขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคนะครับ ของ ในหลวงนะครับที่จะถวายผ้ากฐิน ที่วัดอรุณนะครับ วันนี้ก็เดินทางมา ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่อง พงษ์ JO2 Official นะครับ เข้ามาจับจองที่นะครับ เรียบร้อย เต็มพื้นที่แล้วครับตอนนี้แคบไปหน่อยนะครับสะพานใต้สะพานพระรามแปดนะครับ เพื่อนดู ฝั่งโน้นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้มัน อ่าการมองเห็นจะ แคบหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะออกไป หาพื้นที่ที่ กว้างๆหน่อยนะครับ โอเคครับได้เจอกันครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็น ฝั่งอรุณอมรินทร์นะครับ อ่าสะพานพระรามแปด ตอนนี้มีพี่น้องประชาชนนะครับ เข้ามาแบบ เยอะแล้วนะครับ นี่ครับ ข้างบนเป็นสะพานพระรามแปดนะครับ เมื่อกี้สถานที่คับแคบ ไปหน่อยผมเลยย้ายมานะครับ นี่มี ห้องน้ำ นะครับ มีรถห้องน้ำของกทมนะครับให้บริการ ตรงนี้ จะฝีพายนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีครับที่ จัดพิธี ขบวนเรือพายุหะ ยาตราทางชลมารคนะครับ ของในหลวงถวายพระกฐิน ที่วัดอรุณนะครับ เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ครับ ดังทั่วโลกนะครับ
แล้วก็พิจารณาทุกคนให้ได้พักผ่อนด้วยนะครับผมก็เลยช่วงนะครับตอนยังเป็นเวลา
มีรถกาแฟ
นะครับจึง เรา
ตรงนี้จะกว้างกว่าฝั่งโน้นนะครับเพื่อน
ได้มาอีกครั้งนะครับ
นี่
ครั้งใหญ่ ครั้งนะครับผมสองหนึ่งขบวนวันนี้ด้วยนะครับจริงๆ เป็นครั้งที่สี่ คิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ พวกเราได้รับประสบการณ์มาจาก
มีการตรวจอาวุธด้วยครับ
ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาตินะครับสวนลมกระแสน้ำต่างๆนะครับไม่ว่าจะทำให้พวกเราแข็งแกร่งนะครับแล้วก็อดทนนะครับที่จะสู้กับสถานการณ์ที่ในวันนี้นะครับที่จะต้องปฏิบัตินะครับอย่างสมเกียรติ
รู้สึกว่า
นะครับต่อตัวเองแล้วก็หน่วยงานเป็นวงตระกูลด้วย
การจับจองพื้นที่ก็ จะลดน้อย
วันนี้ก็ขอให้พวกเราโชคดีนะครับ
เหลือน้อยลงเต็มที่นะครับใครมาช้าเนี่ย
ธรรมชาติเป็นใจ
มีสิทธิ์
นะครับ ขอว่าอย่าให้มีฟ้าฝนนะครับที่รุนแรงนะครับหรือลมกระโชกมากเกินไป นะครับแดดเราสู้ได้นะครับผมมั่นใจ นะครับกระแสน้ำพวกเราก็สู้ได้ นะครับผมมั่นใจอย่างนั้นจากประสบการณ์ในการซ้อมมานะครับสิบกว่าครั้ง
นี่เป็น ฝีพายนะครับ ตอนนี้เจ้าที่กำลังเตรียมตัว
นะครับแต่สิ่งที่เราน่าจะสู้ไม่ไหวก็คือลมฟ้าฝนคะนองนะครับรวมถึงลมที่มันกระโชกแรง
ฝีพาย
นะครับอันนี้คืออันตรายที่สุดนะครับ ของขบวนเรือ
ที่มาจากกองทัพบกนะครับ ทุกท่าน นะ ตรงนี้เป็นที่ร่มนะครับใต้สะพาน
ประกาศซ้ำนะครับฝีพายเรา นะครับมีใครลืมกระเป๋าสีเหลือง
เดี๋ยวพาเพื่อนเดินดูรอบๆ
ไม่มีเสียงนะครับน่าจะรูปเราแบกไปครับ ใช่ไหม
นี่ครับ ตรงนี้จะกว้างขวางหน่อยนะครับกว่าฝั่งโน้นนะครับ
คำพูดเดิม จากคำพูดเดิมนะครับก็อยากให้พวกเราทุกคนนะครับ พยายามตรวจสอบทรัพย์สินไว้อย่างดี
นี่ครับ
แล้วก็เราต้องพยายามของตัวเองก่อน นะครับพยายามอย่าลืม นะครับเราอยากจะต้องจัดการนะครับ เรา เจอนะครับ ก็
ตอนนี้ใต้สะพานก็เกือบเต็มแล้วนะครับ
เวลารู้ก็คือรู้ตัว
เมื่อกี้ผมอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
ก็คือเป็นเรื่องอยู่นั้นช่วง
ฝั่งโน้นสถานที่มันคับแคบไปหน่อยของแบงค์ชาตินะครับ ตรงโน้นเป็นแบงค์ชาตินะครับ ฝั่งนี้เป็นอรุณอมรินทร์นะครับ ข้างบนคือสะพานพระรามแปดครับ
เสรีนะครับจากที่เรานี้นะครับก็เกิดความเสียหาย นะครับสูญเสีย
มาดูขบวนเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ขบวนพยุหยาตราทางชลมารค
นะครับก็ไม่อยากให้เกิดเหตุ
ครับของในหลวง นะครับ
รวมถึงทรัพย์สินของตัวเองด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ
จะบำเพ็ญ กุศล
นะครับกระเป๋าสตางค์ของเรานะครับ
เพื่อถวายพระกฐินนะครับ
ขอให้ดูให้ดีนะครับอย่าลืมนะครับถ้าสูญหายไปแล้ว
ผ้ากฐินนะครับที่ วัดอรุณ
นะครับเป็นทุกข์นะครับทุกข์ใจนะ
นะครับ
เมื่อเช้าก็มีฝีพายน้องๆของพวกเรานะครับ
เดี๋ยวจะให้ดู
ไม่คงไม่คงขึ้น
มุมกว้างของ
ไม่คงตัวหน้า ขึ้นไปเรื่อยๆ
นี่เลย แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เนี่ยพี่น้องประชาชนสู้แดดมากนะครับ เพื่อจะได้ชม ขบวนเรือ นี่ครับ ขบวนเรือก็จะผ่าน เวิ้งน้ำนี้ไปนะครับ ฝั่งโน้นก็ จะเป็นแบงค์ชาตินะครับ ตอนนี้ก็ให้ประชาชนนั่งอยู่นะครับ เรือ
พี่ซูมีเทศกิจอยู่บ้างไหมเขาให้มายก
แดดร้อนมากๆครับเพื่อน เสียงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เป็นหวัด นะครับ ข้างบน สะพานพระรามแปดนะครับ ฝั่งนี้ข้ามมาจากพระนครก็ ไปพุทธมณฑลได้นะครับไป ศิริราชโรงพยาบาลศิริราชได้นะครับนครปฐม นะครับ ถ้าเข้าไปในเมืองก็เข้าไปท่าน้ำเทเวศได้
อาจารย์ร่มจ้า
ไป สนามหลวงได้นะครับ เส้นนี้
ไปไหมคะคะ
ไปกองทัพบก
ร่มจ้าพระจ้า
นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอ จบลง แค่นี้ก่อนนะครับว่าไว้ดูในคลิปต่อไปนะครับ ขอให้ติดตามจะเอาบรรยากาศ มาให้ชมนะครับอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย